สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมโฉบสกอร์ฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอล สาม คู่โดยเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกระหว่างฟิออเรนติน่าปะทะกับอูดิเนเซ่ในศึกเกาโชเซเรียอาคู่ถัดมาเป็นอินเตอร์มิลานปะทะกับโคโมและคู่สุดท้ายเราไปกันที่ลีกสูงสุดของโปรตุเกสเป็นเบนเฟติก้าปะทะกับเอสโตริลปาเอียแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงโฉบสกอร์วิเคราะห์ฟุตบอลนั้นผมขออนุญาตแนะนำกิจกรรมดีๆของทางโฉบสกอร์กับช่วงโฉบสกอร์แจกยับจับ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมทายสกอร์ลุ้นรับเสื้อฟุตบอลฟรีวันละสิบตัวเลยนะส่วนเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมนั้นไม่ยากเลยนะเพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้กดติดตามช่องทีเด็ดบอลเต็งโดยโฉบสกอร์และสุดท้ายคือสำคัญที่สุดท่านต้องคอมเมนต์ผลสกอร์ฟุตบอลใต้คลิปนี้ตามโจทย์ที่ผมให้ไปในแต่ละวันนะแต่ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมาคอมเมนต์ก่อนล่วงหน้าฟุตบอลคู่นั้นเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับตอบก่อนลุ้นก่อนตอบช้าก็ต่อคิวกันไปนะเน้นย้ำอีกทีนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้โฉบสกอร์ฟุตบอลแจกยับยับกับเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์วันละสิบตัวนะนั่นหมายความว่าท่านที่ตอบถูกสิบท่านแรกจะได้รางวัลนี้ไปนะโดยผมบอกเลยว่าความพิเศษนั้นคือท่านสามารถเลือกเสื้อได้ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไรโฉบสกอร์จัดให้เน้นๆตามต้องการแน่นอนนะครับท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์นะโดยจะมีทีมงานของโฉบสกอร์ฟุตบอลไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าแล้ววันนี้จะให้ทายสกอร์คู่ไหนนั้นผมบอกได้เลยว่ารอติดตามกันท้ายคลิปนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกท่านเราไปกันที่คู่แรกในการวิเคราะห์ของวันนี้เป็นศึกระหว่างฟิออเรนติน่าปะทะกับอูดิเนเซ่ในศึกเกาโชเซเรียอานะโดยเราไปเริ่มต้นกันที่สถิติการพบกันหกครั้งล่าสุดของคู่นี้นั้นเป็นทางฟิออที่ทำได้ดีกว่าโดยพวกเขาชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งและเป็นทางด้านอูดิเนเซ่ที่ชนะไปได้สองครั้งนะครับโดยการแข่งขันนัดล่าสุดในบ้านของฟิออเรนติน่านั้นพวกเขาเสมอกับอูดิเนเซ่ไปสองประตูต่อสองนะโฉบถัดมาเรามากันที่ลำดับตารางคะแนนในเกาโชกันบ้างนะโดยทางฟิออนั้นปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้าของตารางแข่งไปสิบห้าเกมมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มโดยฟิออในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขาชนะไปเก้าเกมเสมอสี่แพ้ไปสองเขาสามารถยิงได้ยี่สิบแปดเสียไปสิบเอ็ดนั่นจึงทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของฟิอออยู่ที่บวกสิบเจ็ดนะครับซึ่งหากมาย้อนดูผลการแข่งขันหกแมตช์ล่าสุดในลีกของฟิออแล้วนั้นเรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีโดยพวกเขาชนะไปห้าและแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนทางด้านของอูดิเนเซ่ปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าของตารางแข่งไปสิบหกนัดเยอะกว่าฟิออหนึ่งเกมด้วยนะมีอยู่ยี่สิบแต้มโดยแบ่งออกเป็นชนะหกเสมอสองแพ้ไปแปดนะอูดิเนเซ่ฤดูกาลนี้นั้นยิงได้สิบเก้าประตูเสียไป ยี่สิบห้า ลูก นั่นเท่ากับว่าผลบวกลบประตูได้เสียของเขานั้นอยู่ที่ลบหกนะครับหากมาดูกันที่ผลงานหกแมตช์ล่าสุดของอูดิเนเซ่นั้นพวกเขาแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งและชนะหนึ่งนะครับมาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมกันบ้างนะโดยเริ่มต้นที่เจ้าบ้านฟิออร์สำหรับเกมนี้นั้นโดโดจะถูกพักในการแข่งขันรอบนี้เนื่องจากติดโทษแบนและน่าจะต้องเป็นทางด้านของไมเคิลคาโยเดที่จะลงเล่นแทนนะครับส่วนทางด้านของเอโดอาโดโบเวติดปัญหาส่วนตัวไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้เช่นกันนะข้ามมาดูกันที่ฝั่งของอูดิเนเซ่กันบ้างเขามีผู้เล่นบาดเจ็บไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้ถึงหกคนด้วยกันซึ่งสองในหกคนนั้นก็คือทางด้านของออยเออร์ซารากาและทางด้านของซาดี้รอฟิสที่ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานถึงสองสัปดาห์อาจจะทำให้อูดิเนเซ่มีตัวเลือกในแดนกลางน้อยลงไปอีกนะครับมาโชว์กันต่อที่จำนวนช็อต per game กันบ้างนะโดยเริ่มต้นที่ฝั่งของฟิออร์พวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง และ goal per game อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นั่นจึงทำให้ conversion rate ของฟิออร์นั้นสูงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนทางฝั่งของอูดิเนเซ่นั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ สิบจุดหก goal per game อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ส่วน conversion rate นั้นอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าน้อยกว่าฟิออร์ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะมาโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันเลยละกันทางด้านของฟิออเรนติน่าไม่แพ้ให้อูดิเนเซ่มา สิบหก จาก สิบเจ็ด เกมหลังสุดในบ้านรวมทุกรายการนะแถมพวกเขายังยิงอูดิเนเซ่ได้อย่างน้อยสองประตูในสามเกมหลังสุดอีกด้วยเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของฟิออร์ในฤดูกาลนี้นั้นดูดีมากๆโดยพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากการลงเล่นในบ้านทั้งหมดสิบสองเกมแถมในสิบสองเกมนี้ยังสามารถชนะได้ถึงแปดเกมอีกด้วยนะส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือนของอูดิเนเซ่นั้นถือว่าไม่สู้ดีสักเท่าไหร่โดยในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขาเล่นในบ้านไปทั้งหมดเก้าเกมแต่สามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นอีกหนึ่งสถิติที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับนั่นคือสถิติเกมรับที่ดีที่สุดของลีกตกเป็นของฟิออนะที่ฤดูกาลนี้พวกเขาเสียประตูในลีกไปเพียงแค่สิบเอ็ดประตูเท่านั้นเรียกได้ว่ามาการันตีความเหนียวแน่นของแผงรับฟิออได้เป็นอย่างดีนะโฉบสรุปกันเลยละกันคู่นี้ผมมองว่าฟิออดูดีกว่าทุกอนูไล่ไปตั้งแต่ความพร้อมของผู้เล่นที่มีตัวบาดเจ็บน้อยกว่าส่วนเรื่องของ goal per game หรือช็อต per game ก็ยังดีกว่าหรือแม้กระทั่งสถิติดั้งเดิมที่ข่มอูดิเนเซ่เอาอยู่หมัดเลยนะงั้นผมเลยขอโฉบสกอร์ไปที่ฟิออจะชนะเกมนี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับมาโชว์กันต่อที่คู่ถัดมาในเกาโชเซเรียอานะเป็นศึกระหว่างอินเตอร์มิลานปะทะกับโคโมโดยคู่นี้นั้นมีการพบกันเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นแต่เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานที่ชนะได้ทั้งสามครั้งเลยนะซึ่งหากเราดูกันที่สกอร์แล้วนั้นผมบอกเลยว่าอินเตอร์เจอกับโคโมแค่สามครั้งแต่สามารถยิงได้ถึงเก้าประตูเลยนะส่วนโคโมนั้นยิงอินเตอร์ได้เพียงแค่ครั้งล่าสุดสองประตูเท่านั้นนะครับมาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในลีกกันบ้างนะทางด้านอินเตอร์นั้นปัจจุบันอยู่อันดับที่สามแข่งไป สิบห้า เกม มีอยู่ สามสิบสี่ แต้ม โดยแบ่งออกเป็นชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะ ทางด้านอินเตอร์นั้นมีเกมรุกที่ร้อนแรง พวกเขายิงไปทั้งหมด สี่สิบ ประตู เสียไปเพียงแค่ สิบห้า ประตูเท่านั้น นั่นจึงทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่บวก ยี่สิบห้า นะ ซึ่งหากเรามาย้อนดูกันที่ หก เกมล่าสุดของอินเตอร์นั้น พวกเขาชนะไป ห้า และเสมอไป หนึ่ง นะครับ ข้ามมาที่ฝั่งของโคโมกันบ้างนะ ปัจจุบันนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง โดยแข่งไป สิบหก เกมมีเพียงแค่ สิบห้า แต้มเท่านั้นนะ แบ่งออกเป็นชนะ สาม เสมอ หก และแพ้ไปถึง เจ็ด นะครับ ทางด้านโคโมฤดูกาลนี้นั้น พวกเขายิงในลีกไปแล้ว สิบแปด ประตู เสียไป ยี่สิบแปด ประตู นั่นจึงทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียพวกเขานั้นอยู่ที่ลบสิบนะครับ ผลงาน หก แมตช์ล่าสุดของโคโมนั้น พวกเขาชนะได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้น และเสมอไป สาม แพ้ไป สอง นะ มาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมกันบ้างนะ โดยเริ่มต้นที่ฝั่งของอินเตอร์ ทางด้านนิโกโรบาเลล่าจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อย โดยน่าจะเป็นทางด้านของดาวิเดฟาเตซี่ที่ลงเล่นแทนนะ ส่วนตัวเจ็บคนอื่นๆนั้นยังไม่มีอัปเดตเท่ากับว่าในเกมนี้อินเตอร์จะขาดนักเตะไปทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะ โดยทางฝั่งของโคโมเองก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไม่พร้อมลงเล่นเกมนี้อยู่ สอง คนด้วยกัน โดยเหตุผลที่เหลือผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่ สอง คน เพราะว่าทางด้านของจาโคโปซาราหายจากอาการบาดเจ็บและฟิตพร้อมลงเล่นในเกมวันนี้ด้วยนะ มาโชว์กันต่อที่สถิติ shot per game กันบ้างนะ โดยทางด้านของอินเตอร์นั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ส่วน goal per game อยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับผมข้ามมาดูทางด้านฟากของโคโมผู้มาเยือนกันบ้าง shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด ส่วน goal per game อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นจึงทำให้ conversion rate ของพวกเขานั้นห่างกันมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ งั้นเรามาโฉบวิเคราะห์เกมนี้กันเลยละกันนะ ทางด้านอินเตอร์นั้นไม่แพ้เกมเหย้าติดต่อกันมา เก้า เกมติดแล้ว โดยในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขาลงเล่นในบ้านไปทั้งหมด สิบสาม เกม แบ่งออกเป็นชนะ สิบ เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกมนะครับ แถมอินเตอร์ยังสามารถเก็บ clean sheet ได้มากถึง แปด clean sheet อีกด้วย เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับอินเตอร์ ส่วนสถิติอื่นๆนั้นอินเตอร์ยิงได้อย่างน้อย สาม ประตูใน สาม เกมล่าสุดในลีกอีกด้วย เรียกได้ว่านอกจากเกมรับที่ค่อนข้างดีเกมรุกก็โหดไม่แพ้กันนะ ผลงานเกมเยือนของโคโมนั้นดูไม่ดีเลยนะ โดยพวกเขาเล่นเกมเยือนไปทั้งหมด สิบ เกม แบ่งออกเป็นชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ไปถึง หก เกมนะครับ โดยผลงานโดยรวมของโคโมในฤดูกาลนี้นั้น พวกเขาเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น จากการลงเล่นทั้งหมด สิบเจ็ด เกมนะ โฉบสรุปคู่นี้ผมมองว่ายังไงก็น่าจะเป็นทางด้านของอินเตอร์ที่ชนะไปได้ในเกมนี้ แต่หากจะมาดูกันว่าจะยิงได้กี่ลูกนั้น ผมเลยต้องวกไปดูกันที่สถิติ shot per game กันบ้าง ซึ่งทางอินเตอร์นั้นก็ทำได้ดีกว่ามากเช่นกัน เพราะงั้นผมเลยขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่อินเตอร์ชนะ สองประตูต่อศูนย์ครับมาโชว์กันต่อที่คู่ถัดมาในลีกสูงสุดของโปรตุเกสโดยเป็นศึกระหว่างเบนฟิก้าปะทะกับเอสโตรินปาเอียโดยผลงานการพบกันหกเกมล่าสุดนั้นเป็นทางด้านเบนฟิก้าที่ทำได้ดีกว่าโดยพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ห้าเกมส่วนทางด้านของเอสโตริลนั้นชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งหากย้อนไปดูเกมล่าสุดที่พวกเขาพบกันในบ้านของเบนฟิก้านั้นเบนฟิก้าสามารถเอาชนะไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะมาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนกันบ้างนะโดยทางด้านเบนฟิก้าพวกเขาอยู่อันดับที่สามของลีกโดยแข่งไปสิบสี่เกมมีอยู่สามสิบห้าแต้มซึ่งแบ่งออกเป็นชนะสิบเอ็ดเสมอสองและแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเบนฟิก้าฤดูกาลนี้นั้นพวกเขายิงได้สามสิบสี่ประตูเสียไปแปดประตูนั่นจึงทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียพวกเขานั้นอยู่ที่บวกยี่สิบหกนะโดยหากเรามาย้อนดูกันที่หกเกมล่าสุดในลีกของเบนฟิก้าพวกเขาชนะได้ห้าและเสมอไปหนึ่งนะครับถัดมามาดูกันที่ฝั่งของเอสโตริลกันบ้างนะพวกเขาปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่สิบสองแข่งไปสิบสี่เกมมีอยู่สิบสี่แต้มนะโดยแบ่งออกเป็นชนะสามเสมอห้าแพ้ไปหกเอสโตริลในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขายิงได้สิบสองประตูเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูนั่นจึงทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่ลบเก้านะครับซึ่งหากเราย้อนไปดูกันที่ผลงานหกเกมล่าสุดแล้วนั้นเรียกได้ว่าพวกเขาชนะสองแพ้สองและเสมอสองนะมาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมนะโดยเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านเบนฟิก้าข่าวดีคือทางด้านของเรนาโตซานเชสฟื้นตัวเต็มที่แล้วหลังจากมีอาการบาดเจ็บจึงทำให้ในตอนนี้นั้นเหลือเพียงแค่ติอาโกกูเวียที่ยังบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะถ้ามาดูที่ฝั่งของเอสโตริลกันบ้างนะสำหรับโอเลลันมีปัญหาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อและอาจไม่พร้อมสำหรับเกมในวันนี้แต่ก็ต้องเช็คประเมินก่อนเกมอีกครั้งนะส่วนตัวบาดเจ็บคนอื่นๆนั้นยังคงเดิมจึงทำให้ในเกมนี้ทางด้านเอสโตริลนั้นจะขาดนักเตะทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับไปโชว์กันต่อที่ช็อต per game กันบ้างนะโดยทางด้านเบนฟิก้าพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ สิบหกจุดหก ส่วน goal per game อยู่ที่ สองจุดสี่ นั่นจึงทำให้ conversion rate ของเบนฟิก้านั้นสูงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะส่วนทางด้านของเอสโตริลนั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่เพียงแค่ เก้าจุดหนึ่ง เท่านั้นและ goal per game ก็ต่ำกว่ามากๆนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นั่นจึงทำให้ conversion rate ของเอสโตริลนั้นอยู่เพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันเลยละกันสถิติที่ทั้งคู่ปะทะกันในบ้านของเบนฟิก้านั้นเป็นทางด้านเจ้าบ้านเบนฟิก้าที่ทำได้ดีกว่าโดยในหกเกมล่าสุดเป็นทางด้านเบนฟิก้าสามารถเอาชนะไปได้ถึงห้าจากหกเกมนะเบนฟิก้าเป็นทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งที่สุดในลีกณปัจจุบันโดยพวกเขานั้นเสียประตูในลีกไปเพียงแค่แปดประตูเท่านั้นจากการลงเล่นทั้งหมดสิบสี่เกมนะครับสถิติเกมเยือนของเอสโตริลนั้นไม่ดีเอาซะเลยโดยในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขายังไม่ชนะใครในเกมเยือนซึ่งพวกเขาลงเล่นในเกมเยือนในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมดเจ็ดเกมด้วยกันแบ่งออกเป็นแพ้สี่เสมอสามนะส่วนผลงานเกมในบ้านของเบนฟิก้านั้นโหดหินม มากๆ พวกเขาลงเล่นในบ้านไปทั้งหมด สิบสอง เกม ชนะได้มากถึง สิบ เกม และเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ แถมยังสามารถเก็บคลีนชีทได้มากถึง แปด จาก สิบสอง เกมด้วยนะครับ โฉบสรุปกันเลยละกัน คู่นี้ผมมองว่ายังไงเบนฟิก้าก็ดูดีกว่านะ และส่วนตัวคิดว่าทางด้านเบนฟิก้าน่าจะเก็บคลีนชีทเพิ่มในเกมนี้อีกด้วย เพราะงั้นผมเลยขอโฉบสกอร์ไปที่เบนฟิก้าเจ้าบ้านชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับผมงั้นมาพูดกันต่อถึงกิจกรรมแจกเสื้อบอลกันเลยละกัน โดยคู่ที่ผมเลือกให้พี่น้องชาวโฉบสกอร์ได้ทายสกอร์การแข่งขันนั่นคือศึกระหว่างฟิออเรนติน่าปะทะกับอูดิเนเซ่ในศึกเกาโชเซเรียอานะ อย่าลืมนะครับผมกติกาของเราต้องมาคอมเมนต์ทายผลก่อนคู่นี้ลงเตะหนึ่งชั่วโมงนะ ใครมาตอบทีหลังหรือทายแต่ผู้ชนะโดยไม่ยอมบอกสกอร์ ผมจะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ งั้นเรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยละกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรกฟิออเรนติน่าปะทะกับอูดิเนเซ่คู่นี้ผมมองว่าฟิออจะชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะ คู่ถัดมาอินเตอร์มิลานปะทะกับโคโมคู่นี้ผมให้อินเตอร์ชนะ สอง ประตูต่อศูนย์เช่นกัน และคู่สุดท้ายเบนฟิก้าปะทะกับเอสโตริลปาเอีย คู่นี้ผมให้เบนฟิก้าชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับโฉบสกอร์ก็อยากให้ทุกท่านคอวยอีกเช่นเคย คิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ถี่ถ้วน ผมเชื่อว่าหากท่านเข้ามาฟังโฉบสกอร์แล้ว สิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ไปแน่ๆ นั่นก็คือเรื่องของสถิติเชิงลึก ซึ่งท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำหรับผมนั้น ผมบอกอีกครั้งว่าเปิดรับความคิดเห็นแตกต่างเสมอ ทุกท่านสามารถคอมเมนต์ติชมหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลา และหากคลิปนี้ช่วยทำให้วันแย่ๆของคุณกลายเป็นวันที่ดีได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โฉบสกอร์ฟุตบอลกันด้วยนะครับ